สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันในงาน OTOP Mid Year 2025 ค่ะ ทุกคนทราบไหมคะว่าสินค้า OTOP ตรงนี้นะคะ เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของเราที่จะไม่ได้อยู่ในงานแสดงสินค้าอีกต่อไปค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ สินค้าท้องถิ่นหรือว่าสินค้าชุมชนนะคะ สามารถนำมาขายบนแพลตฟอร์มออนไลน์อย่าง NocNoc ได้แล้วค่ะ NocNoc เราเองนะคะ มีโครงการ NocNoc Craft นะคะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งโครงการที่น่าภูมิใจมากๆของชาว NocNoc นะคะ เพราะว่าเราต้องการจะผลักดันสินค้าวิสาหกิจชุมชนนะคะ ให้ออกสู่ตลาดโลกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานสานงานไม้ งานถักงานทอนะคะ หรือว่างานปั้นนะคะ ก็สามารถทำให้เป็นสินค้าตกแต่งบ้านที่ขายบน NocNoc ได้เช่นกันค่ะ เพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าชุมชนนะคะ กระจายรายได้ให้กับชุมชนนะคะทำให้ชุมชนของเราเนี่ยมีความยั่งยืนแล้วก็พัฒนางานฝีมือของชุมชน ให้เกิดความสามัคคีในชุมชนค่ะสำหรับใครนะคะ หรือว่าร้านค้าท่านไหนที่เป็นสินค้ารัฐวิสาหกิจชุมชนนะคะ ก็สามารถนำมาขายบนแพลตฟอร์มนุน NocNoc ได้แล้วนะคะ เรามีแคมเปญแล้วก็มีโปรโมชั่น support สินค้ามากมายเลยค่ะ
NocNoc.